สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนออารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ เชิญรับฟังได้จากสมาชิกในกลุ่มเลยค่ะ
เมโสโปเตเมียเป็นแหล่งอารยธรรมที่มีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง เมโสโปเตเมียแปลว่าดินแดนระหว่างแม่น้ำสองสายคือแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส ปัจจุบันคือดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศอิรัก ระหว่างสองแม่น้ำทั้งสองสายเป็นพื้นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก ทำให้กลุ่มชนชาติต่างๆ เข้ามาทำมาหากินและสร้างอารยธรรมขึ้น รวมทั้งถ่ายทอดอารยธรรมจากกลุ่มหนึ่งสู่กลุ่มหนึ่ง ทำให้เกิดอารยธรรมแบบผสม อารยธรรมเมโสโปเตเมีย มีการแบ่งยุคสมัยออกเป็นสี่สมัยดังนี้
1. สมัยอาณาจักรสุเมเรียน สุเมเรียนถือเป็นหนึ่งในชนชาติแรกที่ตั้งถิ่นฐานในบริเวณเมโสโปเตเมีย ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส ในปัจจุบันอิรัก พวกเขาสามารถพัฒนาอารยธรรมแรก สุดของมนุษย์ในช่วงประมาณ 3,500 ปีก่อนคริสตกาล สร้างระบบสังคมการเมือง ศาสนา และเศรษฐกิจที่มีความซับซ้อน นอกจากนี้ยังเป็นชนชาติแรกที่พัฒนาการเขียนรูปลักษณ์ที่ใช้ ว่าอักษรคูนิฟอร์ม ซึ่งเป็นระบบการเขียนที่ใช้จารึกบนแผ่นดินเหนียว และด้วยภูมิประเทศของเมโสโปเตเมียที่มักประสบปัญหาน้ำท่วมจากแม่น้ำทั้งสองสาย สุเมเรียนได้พัฒนาระบบชลประทานเพื่อควบคุมน้ำท่วม และนำน้ำมาใช้เพาะปลูก โดยการขุดคลองเพื่อกระจายน้ำ ยังพื้นที่เกษตรกรรม ทำให้สามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี นอกจากนี้ชาวสุเมเรียนยังต้องเผชิญภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม จึงมีความเชื่อที่ว่าเทพเจ้าเป็นผู้ควบคุมชีวิตของมนุษย์ และมนุษย์เกิดมาเพื่อรับใช้พระเจ้าเท่านั้น ดังนั้นพวกสุเมเรียนจึงสร้างสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ที่เรียกว่า ซิกกุรัต เพื่อเป็นเทวสถานในการบูชาเทพเจ้าหรือเทพประจำเมือง
2. สมัยอาณาจักรบาบิโลนเก่า หลังจากพวกสุเมเรียนหมดอำนาจ พวกอะมอไรต์ซึ่งอาศัยอยู่ตอนกลางของดินแดนสามารถพิชิตดินแดนทั้งหมด ของสุเมเรียนและได้ก่อตั้งอาณาจักรบาบิโลน ผลงานสำคัญของอาณาจักรบาบิโลนได้แก่ประมวลกฎหมายฮัมมูราบี ใช้สร้างความยุติธรรมให้แก่สังคมโดยยึดถือหลักตาต่อตา ฟันต่อฟัน ในการลงโทษ นอกจากนี้ยังมีการดูแลและคุ้มครองความเรียบร้อยของสังคม เช่น ชดใช้ทรัพย์สิน ให้แก่เจ้าทรัพย์หากจับคนร้ายไม่ได้ ควบคุม เศรษฐกิจมิให้พ่อค้าเอาเปรียบประชาชน อย่างไรก็ตาม ฝ่ายปกครองมีอำนาจได้ไม่นานก็ถูกพวกฮิตไทต์ ใช้อาวุธที่ทำด้วยเหล็กและใช้รถศึกเทียมม้าแทนรถศึกเทียมลาของพวกสุเมเรียน หลังจากชนะก็ทำลายอาณาจักรบาบิโลนเก่าและปล่อย ให้พวกสัตไทต์ เข้ายึดครองดินแดน นับจากนั้นเรื่องราวของเมโสโปเตเมียก็เลือนรางไป เกือบ3 ศตวรรษจนได้ชื่อว่ายุคมืด
3. สมัยจักรวรรดิอัสซีเรีย เมื่อ 671 ปีก่อนคริสต์ศักราช พวกอัสซีเรียสามารถยึดครองดินแดนทั้งหมดของเมโสโปเตเมีย รวมทั้งอียิปต์ตอนเหนือ ทำให้อัสซีเรียกลายเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินวงพระจันทร์เสี้ยวไพบูลย์ มีศูนย์กลางการปกครอง ณ เมืองนิเวห์ พวกเขามีความเชื่อว่ากษัตริย์ของตนเป็นสมมติเทพ จึงนิยมสร้างวังแทนเพื่อเป็นประทับและศูนย์กลางของการปกครอง ศิลปวัฒนธรรมของอัสซีเรียรุ่งเรืองจนถึงขีดสุด สมัยเจ้าอัส นิปาพระองค์สะสมผลงานอักษรลิ่มมรดกจากสุเมเรียและบาบิโลนเก่าเป็นจำนวนถึง 22,000 แผ่น รวมทั้งเรื่องมหากาพย์กิลกาเมชด้วย
และ 4 สมัยอาณาจักรบาบิโลนใหม่ ราชวงศ์ใหม่แห่งบาบิโลนหรือพวกแคลเดียน ร่วมมือกับศัตรูทางทิศตะวันออก โจมตีและทำลายเมืองนิเนเว โดยตั้งอาณาจักรบาบิโลนใหม่ กษัตริย์องค์สำคัญได้แก่พระเจ้าเนบูคาเดสซาร์ซึ่งสามารถพิชิตกรุงเยรูซาเล็ม และกวาดต้อนชาวยิวมายังกรุงบาบิโลนใหม่ มีการขยายเมืองบาบิโลนจนใหญ่โต และมีการสร้างกำแพงใหญ่ล้อมรอบสวนของพระราชวังหลายชั้น แต่ละชั้นมีระเบียงปลูกต้นไม้นานาพันธุ์ เป็นเสมือนสวน บนหลังคาจนได้ชื่อว่าสวนลอยแห่งบาบิโลน ทำให้ชาวกรีกยกย่องให้เป็นหนึ่งใน เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ นอกจากนี้พวกบาบิโลนใหม่ยังได้มีการแบ่งสัปดาห์เป็น 7 วัน วันละ 12 คาบ คาบละ 120 นาที สามารถคำนวณสุริยุปราคาและเวลาโคจร ของดวงอาทิตย์ในรอบปีได้ถูกต้อง แต่เมื่อ 539 ปีก่อนคริสตศักราช อาณาจักรบาบิโลนใหม่ถูกกองทัพของพระเจ้าไซรัสมหาราชแห่งเปอร์เซีย บุกเข้ายึดครองอาณาจักรบาบิโลนใหม่ และถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเปอร์เซีย นับเป็นการสิ้นสุด ประวัติศาสตร์ของดินแดนเมโสโปเตเมียในยุคโบราณ และนี่คือทั้งหมดของการแบ่งยุคอารยธรรมเมโสโปเตเมียสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอ อารยธรรมเมโสโปเตเมียเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ